อย่าซื้อกางเกงยีนส์ PIGER WORKS ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ข้อที่ 1 ผืนผ้าที่เราใช้ตัดเย็บ เราออกแบบและสั่งทอโดยตรงจากประเทศญี่ปุ่น หลากหลาย character ของเนื้อผ้า มีน้ำหนักให้เลือกมากมายตามความต้องการของผู้สวมใส่ ข้อ 2 มีโรงงานตัดเย็บเป็นของเราเอง ซึ่งนับว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราสามารถเน้นคุณภาพ และเพิ่มความปราณีตในการตัดเย็บ สร้างเอกลักษณ์ในงานของเราได้อย่างไร้ขีดจำกัด ข้อ 3 มีขนาดและทรงของกางเกงให้เลือกมากมาย เราสามารถผลิตกางเกงใน size range ที่กว้างมากๆ สามารถผลิตได้ตั้งแต่ W25 ถึง W60 หรือแม้แต่ไซส์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ขอเพียงคุณชื่นชอบยีน และอยากใส่ยีนส์ ถ้าเราทำได้ เรายินดีบริการครับ ข้อ 4 ไม่ใช่เพียงเราสามารถผลิตตามเอวและความยาวที่ท่านต้องการได้เท่านั้น เรายังสามารถปรับสัดส่วนต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสรีระและความต้องการของท่านได้อย่างสูงสุด ข้อ 5 กางเกงยีนทุกตัวมีรับประกันดูแลปะขาดตัดขาฟรีตลอดอายุการใช้งานสำหรับบริการซ่อมแซมอื่นๆ อาจมีค่าใช้จ่ายตามค่าอะไหล่และค่าแรง แต่มั่นใจได้เลยครับว่าไม่มีใครสามารถซ่อมแซมกางเกงยีนส์ PIGER WORKS ได้ดีกว่าโรงงานที่ผลิตกางเกงตัวนั้นขึ้นมาเองอย่างแน่นอน ครบ 5 ข้อแล้วนะครับ พร้อมแล้วติดต่อเราเพื่อเลือกซื้อกางเกงยีนตัวเก่งได้เลย หมูเสือยินดีให้บริการครับ